นี้นะคะแป๋วนั่งอยู่กับพี่ๆสองท่านนะคะ ซึ่งมีชื่อเข้าชิงนักแสดงหญิงแห่งปีก็คือพี่น้ำฝนและพี่อุ๋มนะคะ สวัสดีค่ะพี่ๆทั้งสอง นี่เป็นครั้งแรกที่มาร่วมงานกับ Nine Entertain Award หรือเปล่าคะพี่อุ๋มคะ
ใช่ค่ะเป็นครั้งแรกค่ะ
ใช่ค่ะ เหมือนกันค่ะ
ซึ่งในการมาครั้งแรกเนี่ยก็มีชื่อเข้าชิงเลย พี่ๆรู้สึกยังไงบ้างพี่อุ๋มรู้สึกไง
ครั้งแรกที่เห็นรายชื่อตัวเองเข้าไปอยู่ตรงนั้นนะคะบอกตรงๆว่าตกใจมาก
ตกใจเหรอคะ
ตกใจว่าไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไง <laughs> แล้วก็รู้สึกแบบพอพอหลังจากตกใจก็รู้สึกภูมิใจมากๆนะคะที่ที่มีชื่ออยู่กับน้องๆแล้วก็เป็นรางวัลที่ทรงเกียรติมากๆแล้วก็รู้สึกภูมิใจมากๆค่ะขอบคุณมากๆเลยที่ที่นึกถึงแล้วก็มีส่วนร่วมกับรางวัลนี้ค่ะ
พี่น้ำฝนล่ะคะ
ก็อย่างที่บอกอะค่ะ ก็เหนือเกินที่จะคิดจริงๆอะค่ะ ไม่คิดว่าตัวเองจะได้มีชื่ออยู่ในนี้กับเขา แล้วก็รู้สึกว่าในค่ำคืนนี้ก็คงจะเป็นวันที่ดีของฝนอีกหนึ่งวันที่เราได้มีชื่อเข้ามาร่วมชิงกับเขา แล้วก็เป็นบรรยากาศที่ดีที่ที่ชื่อที่อยู่เข้าร่วมนั้นก็แต่ละท่านก็เก่งๆทั้งนั้นเลย ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่นึกถึงเราค่ะขอบคุณค่ะ
แป๋วในฐานะแฟนคลับนะคะ แป๋วก็ร่วมลุ้นไปกับพี่ทั้งสอง ไม่ว่าคนไหนจะได้ แป๋วดีใจด้วยทั้งหมดเลยนะคะ ตอนนี้ค่ะ เดี๋ยวส่งไปที่น้ำฝนนะคะ
ค่ะ